โอ้เป็นตะปวดหัวกับคุณครูประจำชั้นเออผู้ใดถือว่าเป็นคุณครูนะเนาะ เดี๋ยวพอหาคุณครูดีกว่า เพราะว่าพอสิสอนบ่ไหวพอคือว่า
เอาเสียจน
โอ้ยเสียจวนมาคือ
เนาะ
ครับ
วันที่ 5 คือมื้อวันที่ 9 เนาะค่ะ วันที่ 9 บอกบุญเนาะค่ะ วันที่ 9 ก็คือวัดโพธิ์ชุมเนาะค่ะ ทางตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญนะคะ ที่แม่ครูสิได้ไปถวายภัตตาหารของพระ 51 รูป พร้อมกับพระ แล้วเพิ่มเณรอีก 13 องค์เนาะค่ะ 13 รูป
13
แล้วก็อาหารการกินนะคะ อาหารการกินแม่ครูก็ให้แม่ครัวทางพุ้นเพิ่นจัดเตรียมให้เนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไปตักบาตรร่วมกันคือ 1 โมงเช้าเด้อค่ะ 1 โมงเช้าค่ะ ให้ทันค่ะ
อ๋อ
พร้อมกับแห่ต้นเงิน แล้วก็มีนางรำรำถวาย แล้วก็แจกลอตเตอรี่พร้อมเด้อค่ะ รางวัลที่ 1 กับรางวัลที่ 2
โอ้
100 ใบเด้อ รอลุ้น รอลุ้น
100 ใบอีกแล้ว มื้อนึงยิ้มก็ได้เด้อครับ เลขท้ายสองตัว
ว่าหั่นพ่อใหญ่เยี่ยมได้ 09 นะคะ
ครับ
09 เลขท้าย เลขท้ายสองตัวเนาะค่ะแม่ครูแจกไปหลายใบเนาะค่ะ 09 หลายใบอยู่ค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ แล้วก็มีรายชื่อเนาะค่ะ ที่เพิ่นส่งของมาให้เนาะค่ะ ก็คือหลายอย่างเนาะค่ะ
นั่งลงเลยครับ นั่ง
ค่ะ นี่แหละค่ะ มีธูปมีเทียนเนาะ วันมีอิหยังแดงเนาะ
ค่ะ
อ่านหน่อย
มาถวาย
ค่ะ
ค่ะ
ชลา ชลัยรัตน์ บุตรสาระเนาะค่ะ มาถึงแล้วเด้อค่ะ เป็นจานเป็นหยัง หลายอย่างเนาะค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ มันหลายอย่าง สองสามลังนี่แหละค่ะ เพิ่นเอามาถึงแล้วค่ะ เพิ่งถึง
ก๋วยจั๊บญวน
ก๋วยจั๊บญวนก็มีนะคะ นี่ก็รองเท้า
โอ้เพิ่นถามอยู่ค่ะ
มาให้
เพิ่นทักมาถามอยู่
ของทั้งจานได้ครบแล้วเด้อค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ แล้วก็พร้อมทั้งแม่เกียรตินุชพันทองจากกรุงเทพฯ เนาะค่ะ มอบให้น้องหญิง 300 นางน้อย 300
ตบมือครับ ตบมือ ค่ะ ขอบคุณครับ
นาคน้อย
ตบมือครับ
แล้วก็น้องหญิง
โอ้ ได้แล้ว
แล้วก็ยิ้มค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็แตงโม
ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
เด้อ ค่ะ ได้รับแล้ว
สวัสดีไง
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
บอกเลย
เวลาผู้ว่าได้ให้เขาโรงเรียนใหม่
ใส่ว่าถือ
กันย้อนจังซี่ล่ะ
ผู้ให้เงินสวัสดีค่ะ
ค่ะขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณแม่เกศนุชพันทอง ทำตามสัญญานะคะ ถวายปู่อีก 10,000 บาทนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พร้อมกับฝากให้นาคน้อย ฝากให้หญิง ให้ยิ้ม ให้แตงโมเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
คนละสามเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ก็มีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝากมา แม่ครูก็จัดการให้เรียบร้อย ของน้องหญิงมื้อนี้ก็สิได้อีก เพิ่นว่ารายชื่อรายเสียงเนี่ยเพิ่นก็สิเอาขึ้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ บัดนี้แม่ครูก็ แม่ครูแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีเอฟซีอาจสิบ่รู้เนาะค่ะ ถ้าเกินบ่าย 3 คือบางเทื่อบางทีแม่ครูหยุดรับแขกนะคะ
ครับ เนาะ อาจจะบ่ได้อยู่หอนะครับ
เวลาแล้วก็โทรก่อนจั่งมาเด้อค่ะเด้อ บางเทื่อบางทีแม่ครูก็รับแขกหมดมื้อเนาะค่ะ
ครับผม
ก็คือเวลานั้นก็บางเทื่อบางทีแม่ครูก็ออกไปข้างนอกจั่งซี้ ก็ขอโทษหลายๆ เนาะค่ะ เพราะว่ารับหมดมื้อก็บ่ไหว
ครับ แม่ครูก็มีธุระนะครับเนาะ
ค่ะ บางเทื่อบางทีก็มีธุระไปนี่แหละค่ะ
ครับผม
แล่นงานให้ปู่น่ะค่ะ
ครับ
ก็พร้อมเตรียมงานเนาะค่ะ คือวันจันทร์ วันจันทร์คือวัดโพธิ์ชุมเด้อค่ะเด้อ ทางตำบลสุมเส้า ครับ อำเภอเพ็ญนะคะ แล้วก็วันที่ 14 แห่ต้นเงิน ทางวัดปู่เททองเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้เข้าไปเบิ่งวัดเบิ่งหยังนำ แล้วก็เรื่องอาหารการกินเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้สิเคลียร์ให้เพิ่น แล้วก็พร้อมกับซองเนาะค่ะ ซอง ผู้ใดอยากร่วมนำก็ได้เนาะค่ะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อยากร่วมบุญนำ แม่ครูก็สิจัดให้นะคะ คันนั้นก็สิร่วมกันก็ได้เนาะค่ะ คือพระ 51 รูป พร้อมกับเณรอีก 13 เนาะ 13 ตกไปก็ 50 60 กว่านี่แหละค่ะ
ครับผม
60 กว่าเนาะค่ะ นั่นล่ะ รวมกัน อาหารการกินแม่ครูก็สิให้เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อย แล้วเฮาไปตักบาตรอยู่พุ้นเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางเทื่อบางทีเฮาก็สิบ่ทันเนาะ ยิ้ม
ครับผม
เฮาก็ต้องออกแต่บ้านแต่เช้าแต่ตี 5
ออกบ้านแต่ตี 5 ดีครับแม่ครู
แต่ตี 5 หรือว่าผู้อยู่ไกล คุณแม่อยู่มุกดาหารก็สิมา
ครับ
ครับ ต้องมาแต่เช้า
คือเพิ่นสิเอาอาหารการกินมานำ มาสมทบนำจังซี่นะ
หรือว่าเอฟซีอยากสมทบบุญกับแม่ครูก็ไปครับ
แม่น เอฟซีอยากร่วมเฮ็ดโรงทานนำก็ได้นะคะเด้อ โรงทาน หรือว่าแม่ครูก็ให้แม่ครัวทางพุ้นเพิ่นเฮ็ดนำ แล้วก็เฮาเอาปัจจุปัจจัยนั่นล่ะ ไปร่วมถวาย ไปร่วม
ครับ
อาหารการกินนั่นล่ะค่ะที่เพิ่นร่วมมาแม่ครูก็สิให้เพิ่นจัดการให้เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าทางแม่ครูหางเทื่อมันก็ยากหลายอย่างเนาะค่ะ ทั้งน้ำทั้งใน แต่ว่าสำหรับวันที่ 9 ตอนเช้ามาหาแม่ครูสิบ่พ้อเด้อค่ะ เพราะว่าแม่ครูติดธุระนะคะ
ครับ ทางที่ดีนะครับ อยากมาหาแม่ครู ค่ะ ต้องให้โทรแจ้ง
ค่ะ โทรแจ้งหรือว่าแจ้งทางแตงโมหรือว่าเอกก่อนก็ได้เด้อค่ะสิมามื้อนั้นมื้อนี้สิได้นัดเวลากันนะคะ
ครับ
เพราะว่าบางเทื่อบางทีมามันก็สิเสียเที่ยวเนาะ
ครับ
มาหาเที่ยวมาพบมาฮอด 6 โมงแลงจังซี้
ค่ะ
ทุ่มหนึ่งจังซี้แม่ครูก็คือหยุดรับแขกแล้วเด้อค่ะ บอกไว้ ต้องโทรมาก่อนนะคะ อันนี้คุณนันทพัฒน์เนาะค่ะ ที่เพิ่นร่วมถวาย ร่วมสร้างโครงการคนละครึ่งกับปู่ คนละ 35,000 โอ้ค่ะ
โอ้ สาธุ
ฝากมาทาง
สาธุ
ของเจ๊แตงโม ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สาธุ อนุโมทนาสาธุบุญนำ แม่ครูก็สิไปเสียบต้นเงินไปทางวัดนำเนาะค่ะ แบ่งไปหม่องละเล็กละน้อยเนาะค่ะ เทิงรวมใส่ซองนำ ใส่ซองก็ตกไป 5-6 หมื่นนะคะ
ครับผม
แล้วก็พร้อมทั้งอาหารการกิน แม่ครูก็ให้ทางวัดเพิ่นจัด ก็เฮาก็นำปัจจุปัจจัยที่เอฟซีร่วมสร้างมา แม่ครูก็สิให้เพิ่นแบ่งไปนำเนาะค่ะ แล้วก็พร้อมทั้งต้นผ้าป่าเนาะค่ะ นี่ล่ะเฮ็ดตามงบเนาะค่ะ หลายหม่องหลายที่ ครับ ที่แม่ครูได้พาเอฟซีสร้าง นันนภัสนะคะ นันนภัส เพราะว่าเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดเนาะเจ๊แตงโมค่ะ
ครับผม
นี่เพิ่นผ่านทางช่องของเจ๊แตงโมเนาะค่ะ บัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่รับเนาะค่ะ
โครงการคนละครึ่งปู่
โครงการอนุมัติเร็วเนาะ ปู่อนุมัติเร็ว
งวดนี้โครงการคนละครึ่งปู่มีหลายอยู่ครับ มีหลายอยู่ครับ
โครงการคนละครึ่งปู่หลายหลายงวดเนี่ย
ทางช่องก็ทยอยเอาไปให้เรื่อยๆ ค่ะ
ใจเย็นได้อค่ะเด้อ บางเทื่อบางทีอาจสิอ่านบ่ครบรายชื่อเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ว่าเฮาก็มีรายชื่อให้ปู่
ครับ
เนาะค่ะเนี่ย จังซี่เด้อค่ะเด้อ มันหลายผู้หลายคนจังซี่ล่ะค่ะ
ครับ
เฮาได้เขียนชื่อขึ้นให้เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาขึ้นเทิงฮ้านนี่ล่ะ ให้ปู่นี่ล่ะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเฮาอ่านสามมื้อก็บ่แล้ว
บ่หมดแล้วครับ หลายคัก <laughs> เอฟซีปู่
ลูกหลานปู่หลาย เป็นจั่งซั้นลูกปู่ดกเนาะ
เอามาจากขันนี่ โอ้ จานนี่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ มาอีกแล้วนะเนาะ รับอีกรอบ รอบค่ำ รอบผ่านด่าน ผ่านแดน
ครับ
น้ำหมูเร่งเนาะลูกเนาะ ว่าจังไหน ว่าจังไหน เอารับก่อน รับก่อน เออ รับปัจจุปัจจัยเนาะลูกเนาะ คือ
ครับผม
นันนภัส ให้มีโชคมีลาภ โครงการคนละครึ่งกับปู่ตาอนุมัติด่วนมา
ครับ
เอา ลูกหลานได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ทั้งอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะลูกเนาะ หาพ่อถืออวยพรให้เด้อลูกเด้อ ด้วยบารมีปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่บุญคุ้ม ปู่ภูมิ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องด้วยบารมีพร้อมทั้งท้าวเวสสุวรรณกำลังสร้าง ขอให้ลูกหลานเจริญเจริญเด้อ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อ หาหาไม่ดีจ้ะ
สาธุ สาธุครับ
งวดหน้าได้หลายกว่าเก่า
ครับ
ได้หลายกว่าเก่า คันซื้อหลายวะ
ครับ
แต่คันซื้อหน่อยบ่ค่อยได้หลาย อันนี้
เอฟซีแตงโม
เอฟซีเนาะ เออ ถวายช้างท้าวเวสสุวรรณ จุฑามาศทองดี ถ้าทองบ่ดีไผสิไปซื้อเนาะ
ครับผม
เขาก็ซื้อแต่ทองดีล่ะ บ่แม่นทองเก๊เด้อ คักแน่นะ เสียงดังฟังชัด เอาให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเด้อ เจริญเจริญ ฮ่างมีดี แต่ถามว่าจุฑารัตน์จะมีโชคไหม มีสิลูก จะได้โชคไหมพ่อ ได้ ได้เยอะไหม เยอะ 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 ได้เยอะอยู่นะลูกนะ ครับ ได้เยอะ เดี๋ยวพ่อจัดให้ ฮะ รับให้เลย หามาลูกมา อันนี้อีกแหละ เออ แม่แม่โพคำว่าลูก อ้าว เจริญ เจริญเด้อลูกเด้อ ฮ่างมีดีแหละ อ้าว พ่อรับให้แล้วเด้อ เออ ไปขุดน้ำบ่อ ไปก่อศาลา ไปสร้างประตูโค้งซอยกันเนาะลูกเนาะ อ้าว เจริญ เจริญลูก นะ อาว่าจังไร
บัวบ่อันนี้บัว
ภาวะปู่ นายอุดมชาการบอกเอา ด้วยบุญบารมีปู่ชีพระขาวช่วยปกปักรักษาลูกช้างบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยมแล้วลูกเด้อห่างไม่หรือได้ครอบครัวให้ลูกเด่นเป็นทุกข์เจริญเจริญ รับให้เลยเมื่อจ้ะ
ยังครับ
บ่เหมือนไงหรอกพอเบาเรื่องเดี๋ยวหอดมืออื่นครับ
โอ้ยบารมีปู่เพิ่นง่ายดอกปู่
อันนี้ก็ร้านครูพระโคอุไรรัตน์เจริญเจริญนะลูก พอรับให้แล้วมึงจะพูดถึงไม่ถูก เบื้องหลังไม่จะถึงไม่ถูกไม่ใช่เรื่อง
ครับ
อายุวันมาสุขภาระเจริญเจริญแล้ว
ครับ FC ของยิมร่วมสร้างถวายสร้างน้ำปู่ครับ
ไม่ดีใจ โอ้ แขนเรียบร้อยอันไปที่โทของผู้ใดเยี่ยม
ครับ ครับ
โพดไปจังว่าโด่งได้พอว่าค่ะ ชั่วที่ได้มาคืนพ่อยากหลายต้องเสียงแหบเสียงแหงแข็งว่าบ่ได้รับไปนอกข้าจะเบาหลายว่าค่ะทั้งเบาทั้งห้องทั้งมวลทั้งเสียใจเพราะไม่ถูกอย่างไม่ถูกยี่ห้อว่าค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ทั้งดีใจเพราะจนน้ำตาไหล
ครับ
เสียใจก็หายดีใจก็หายเนาะ
ครับ
ด้วยใช้บุญเอฟซีร่วมทาง
ครับ
พร้อมทั้งทอยทั้งยิ้มน้ำได้พอว่าค่ะใช้บุญอีพอมาคือดีค่ะแถว่าค่ะ
ครับ ครับ สาธุสาธุปู่
ดื่มว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อบุญหลายสายเงาเนาะเพิ่นจังไรมาทอยกาดทอยงานอีพอไปว่า
ครับ ครับ
เนาะลูกเนาะ
ครับ
ด้วยบุญร้าย สายเงาน่ะล่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังใช้บุญพออ่ะ
ครับ
ไรคือไรเสียงหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ
ครับ
เนาะ
ครับ
ได้ร่วมทางน้ำกันอ่ะให้จะเริ่มแล้วลูกเด้อห่างไม่ดีได้ เฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวยด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาวประทานโชคลาภให้ลูกหลานเจริญเจริญลูก
สาธุ สาธุปู่
จะเฮ็ดมันเฮียแล้วใบเดียวกับว่าอะไรวะ มองจ้ะ
ปู ยังจ้ะปูนี่จ้ะ
ของเกวันปู่
ของอีนางเกวัน เกวัน
เขียนชื่อไว้แล้วลืม
เออ
อีนางกองก่อนลืม
เอามาปู
ครับ
หลายๆจ้า
ตลอด เฮ็ดหยังค่ะ
ฟ้าวค่ะ
เปล่าค่าเขียนคิวว่าแหละ
ซื้อชุดนักเรียนจ้ะปู
เฮ็ดหยังค่ะ อ๋อ ชุดนักเรียนใส่ไรบ่นอกถือว่าค่าคู่เนาะ
ท่านได้ลองอยู่จ้ะปูยานเนาะ
โอ้ใส่ไรจะขานางละคืนแอวว่าไรหรอกคักแน่เนาะ
มัน
พอคือดูคิวใช่ปะถือว่าอะไร
เลยไป ดีอกดีใจนำ
อะไรคือไรเขียนชื่อนางไผ่ ชื่อนางไผ่นสพัชราพร
ยามดวงขึ้นป้ายปูแล้ว
นส ชุธิชา หลายผู้หลายคนนะลูกเนาะ ร่วมเฮ็ดร่วมทางให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหวานสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆให้ถูกหวยทุกคนแล้วลูกเด้อเจริญ
ค่ะ
สาธุสาธุปู่
เจริญ ฮะ เป่าให้เรียบร้อย หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับมันเคลียร์ไปแล้วปู
หมดแล้วบอกเคลียร์ยังไม่เสร็จ
ครับผม
พอเจอเมียเจอเขียงเหมือนว่าจะต้องรับโทษ เขียนแล้วก็ว่าแล้วพอเขียนให้แล้วก็ ฮัลโหลดิมโตไรเน่นให้แรงก็ว่าโอ้ยดิมก็เลยถือตายจนเสียงแหบเสียงแหบ
ครับ
ตัวได้เน้น
โทษให้เขาเบิ้งแล้วน่ะ
ครับผม
บักเสียเอกโทษละเสียเอกซื้อตัวไหนให้แม่ด้วยนะ
<laughs>
บักเสียเอกผ้าหัวชักหัวขวบไป
ครับ ความไปความมานี่ปู่
บ่เป็นค่ะมั่นใจตัวเองสิก็พ่อบอกแล้วดูพ่อจะไปดูคนอื่นเนาะ
แม่นแม่นครับอย่าหลอกกลางบ้าน
ครับ
ต้องมั่นใจตัวเองแล้วไปรอกมันดูอะไรเรื่องหัวหน้ามันเปิดดูได้บักเสียเอกห้าลังเทือกับพานห้าลังเทือกับบ่พานได้
ครับ
พิจารณาเนาะลูกเนาะมั่นใจตัวเอง กอเอ๋ยกอไก่ ข้อหนึ่ง 1 บวก 1เป็นเท่าไหร่ บักเสียเอกตอบว่า1 บวก 1เป็น9คุณนี่
อื
อ่า
ม
บักเสียเอกตอบ
ครับ
มาเอานะบักเสียเอกเชิญว่าเป็นหัวหน้า ที่แท้เจ้าของกับหุ่นจักตัว1 บวก 1เป็น2นะ
<laughs>
บักเสียเอกว่า1 บวก 1เป็น9ว่าสั่นบาง ช่วงนี้ก็รอกการบ้านเธอคงจักว่าผิดอยู่ด้วย
ครับ
ข้างหน้าโตจะของมักยังบอกเอาแม่นบ่
จ้าปู่
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจตัวเองครูจะตรวจการบ้านนะ ตรวจการบ้านบักเสียเอกบอกว่า1 บวก 1เป็น9บาทนี้ของเจ้าของ1 บวก 1เป็น2คุณไปลอกการบ้านบักเสียเอกคิดเมื่อหอ ครูก็ต้องเอาตามระเบียบสิแม่นบ่
จ้าปู่
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลอกการบ้านหัวหน้าเพราะว่าหัวหน้าบางทีก็ปื้อปื้อ คักแม่เนาะ หัวหน้าร่องก็เป็นได้ว่ะ บ้านนี้นั่งหนักหน่อยบ้าน มีอยู่5ว่าค่ะ ลบออก2เหลือเท่าไหร่ว่าค่ะอีนั่งมากหน่อยตอบเหลือ7ว่าค่ะ บ้านนี้ชุ่มนี่กะแม่หัวหน้าร่องว่า5ลบออก2ต้องเหลือ7ว่าค่ะ บ้องจักหัดบวกหัดลบ ความแมนลบน่ะเขาลดลง บวกเขาจังบวกขึ้นเข้าใจบ่
อืม
อีนางมากน้อยมีอยู่5ลบออก2เหลือเท่าไหร่ เพิ่นคิดว่าบวกเหลือ7ค่ะ
ครับ
มั่นใจเนาะ
ครับ
ที่แท้เหลือมีอยู่5หักออก2ก็เหลือ3นะพี่
อืม
นี่ละเมื่อห้องเนาะ
ครับ
ครับ
มันเป็นมาตั้งแต่หัวหน้าทั้งร่องหัวหน้าฝ่ายตรวจสอบกับข้าตะกบกูชูกูชูเขียนแต่คิวมันสิอย่าง เขาตอบคือตอบที่เก่าไปตะพื้ตะพื้ เพราะฉะนั้นเลยเปิดหมดห้อง เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาใหม่วันเสาร์นะ นักเรียนเตรียมตัวทุกคน เขียนรายชื่อมา เขาใช้กระดาษ เดี๋ยวมีไฟตรวจสอบอยู่นะหมายเลขนั่นหมายเลขหนึ่งเดี๋ยวพอถือบึงพิจารณา
ข้าม
ว่านักเรียนถือผ่านว่า
จ้าปู
ถ้าไม่ผ่านคอยดูคอยดู แต่งตัวบ่เรียบร้อยกับบ่ได้เด้อน้ำบ่อาบกับบ่ได้ ผมบ่ขาตีนั่งสมพร ผมบ่ขากับบ่ได้เด้อ นักเรียนนะติวเข้มนะติวเข้มนะระวังตัวให้ดี ถ้างั้นไม่ผ่านการเรียนเด็ดขาดเพราะว่าพ่อรับสมัครแค่19คน นักเรียน19คนเต็มแล้วเต็มเลยเต็มแล้วเต็มเลยเข้าใจวะ
เต็มแล้ว
จ้า
ไม่เกินเอาไม่เกินไม่เกิน19ไม่เกิน19
เต็มเลย
นักเรียน19คนติปู
เอา19
ครับผม
เพราะมันมากเกินเท่ายังไงมี20บาท21ใจว่าพอ no พอ25 no พอ19แต่ว่ามันไม่15อะไรว่าได้ ลดลงได้แต่ว่าคืนก็หนึ่งว่าได้ ได้แค่สมมติว่าพ่อรับ19ใช่ไหม
ครับ
จ้า
นักเรียนมา15ก็ไม่เป็นไร แต่ห้ามเกิน19เด็ดขาด
ห้ามเกิน19คนนะปู
ห้ามเกินไม่ได้ไม่ได้ห้องเรียนเล็ก
ครับ
มันเต็มมันจะแออัด มันจะแง่กันไม่ได้ หูจักบ่เข้ามาแง่กัน
รู้จักอยู่ปู
มันคับแคบนะหูจักมา
มันคับแคบเบียดกัน
โรงเรียน ยังไม่ขยาย เพราะยังไม่มีงบ
ครับผม
คักแน่เนาะถึงมีงบหมดถึงมานี่แหละถึงให้โรงเรียนไงเต๋อ
ครับ
ครับ
รับสมัครนักเรียนทุกมือก็แห้งเบางานบ่เอาห้องง่ายไรกับว่าได้มันคุยกันเสียงดัง บ่คุยนะถือว่าเด็กงวดนี่ออกตัวได้ พวกน่ะบ่สนใจการเรียนแบบนี้ บวกที่เด็กหญิงสมพร ข้อหนึ่งพอถึงถามได้อีนางสมพร ข้อหนึ่ง9 บวก 9เป็นเท่าไหร่อีนางสมพรบอกวันที่16คือว่ามันถือออกตัว กูว่าออกที่ผาคักคัก เด็กหญิงสมพร มา90ค่ะ โหบ่ฟังคำถามเลย แค่เอ่ยชื่อคือได้โหนางก็
เด็กหญิงสมพร
นี่แหละอีนางเด็กหญิงสมพรเนี่ยว่าเป็นทางแต่กี่เป็นด็อกเตอร์บริเปลี่ยนลงมาเป็นเด็กหญิงแล้วนะ เพราะว่าได้เดียงสา คักแน่เนาะ เอาไปเอามาอะไรเดียงสาถึงอีนางนกแก่งแว่น เด็กหญิงนกแก่งแว่นก็อีกคนเดี๋ยวจะถูกทำโทษ มาโรงเรียนสายบางทีก็โกหก
ไปเขียน
ว่าถือมาโกหกบ่เท่าจ้าแค่อีนางนกแก่งแว่น ขาดเรียนดูนะ
ตัวดู
บ่ได้สอบตกมาเท่านะสอบ
ตัวดูมันบ่ปู
ขาดแล้วขาดอีกขาดแล้วก็ขาดอีก โทษถามมูอยู่บ่เท่า
อืม ครับ
แม่นก็ตีว่าสั่ง ขอนี่มันแมนก็ตีเขาตอบว่าแมนแต่ของบ่ได้เงินบาทไปฟาดตรงนั้นก็60ตรงนั้น เขาบอกว่า9009แล้ว
ครับ
กูก็ฉลาดหลายเติบกูก็เอา6006นั่นบอกราดเนาะว่าท่าน บ่ผ่านจ้าเถื่อเด็กหญิงแก่นแม่นว่ะ รอดูนะพ่อจะตรวจสอบวันเสาร์นี่แหละ เพราะฉะนั้นจำไว้แล้วลืมจำไว้แล้วตรวจสอบให้พอแล้ว
ครับ ครับ
เรียงคิวเอาแค่19แค่นั้นไม่ให้เกินเด็ดขาดเกินไม่ได้เด็ดขาดถ้างั้นถูกทำโทษ
อืม
ครับเกินบ่ได้เด็ดขาดนะ
อืม
ห้ามเกิน19แต่ว่าลดลง15ได้เข้าใจปะ
ปูเนาะ ครับลดลง 15 ได้
แต่ว่าถ้าลดลง15ได้นะ แต่เกิน19ไม่ได้นะ
โดน
เกินบ่ได้ มาโดนนี่หนัง
โดนนั้นไม่ขั้นถามว่าปู
ถูกต้องบ่แม่นร่องข่าวนะมัน
เกิน
ห้ามเกิน19
การข่าว
จ้า
ได้รู้ดอกแต่เดิน แต่งตัวมาแล้วก็มาเลยนั่นละบ่ได้ว่าดอก พายตาหมากมาน้ำผู้ใดห้าได้อวดหมากนั่นน่ะนักเรียนก็ได้
ครับ
คักแม่เนาะ ผู้ใดกินนมอยู่กับพกมาฮะเป็นเบาหวาน คักแม่เนาะอีนั่งหลังว่ามันเป็นแต่อยากหัวกูได้พอป่ะ
อืม
ผู้ใดเคยปวดหัวเป็นโรคกระเพาะยาดมมาอยากแก้ปวดอยากคลายเครียดพกมาพร้อม ผู้ใดหัวใจอ่อนเมื่อไหร่ นักเรียนนี่ห้ารังเทียเอาจังคือจังค่ะ เตรียมรถโรงพยาบาลมา
อีเราชุดเรา
เตรียมรถโรงพยาบาลมานั่งได้บ่ เพื่อว่าสิถวายเวลาเรียกว้ายมาคักมากแล้ว
ปู
เอ้า
แม่ครู่ไก่ใส่ติปู
บ้าอันนี้ว่าได้ใช้พ่อว่าหันใช้ พ่อจะตรวจตาไงพ่อจะใส่กระโปรงได้ยังไงพ่อเป็นผู้ชายพูดไป เสียดิ
ใส่ชุดลงเสือ
ลูกเสือพ่อก็ไม่ใส่พ่อไม่ได้เป็นลูกเสือนะ พ่อเป็นนายคนใหญ่ คักแม่เนาะ
เป็นในคนใหญ่
ปูใส่ชุดขาว
คือไม่ใช่ให้นักคอรอเคเลยของพ่อปั่นนี่ผู้นั้น ว่ามันธรรมดานะแต่ว่าเตรียมรถโรงพยาบาลมาพอ
ปูทำความสะอาดอยู่รอบบ้านนี่ให้ใส่บ่ปู
บักเที่ยงน้อยนางบอกหัวร่างร่างผมบอกโกงจักเทือ
เอา เอา
แต่ว่าใช่ก็คือรัก
ใส่คือดิปู
เนาะ
เก่า
ผมบ่ท่านโปง
เก่า
ยังได้เดียงสาขักนมบ่ท่านเข้าอยู่ มาคักมากเลยเอา มาผลมากเกินแต่ว่าพอเตรียมรถไว้แล้วล่ะรถโรงพยาบาลเดี๋ยวเบอร์ไรพอถือบอกเพราะว่าหางนักเรียนถวอย
ครับ
ไม่ต้องพูดเท่าๆเดี๋ยวถึงจัดการนักเรียนเต้นให้มันได้เด้อให้มันพร้อมกัน
โซเฟอร์ก็ใส่เนาะปูเนาะโซเฟอร์
ขั้นผู้ใดบ่ไหวนี่ เตรียมเครื่องหายใจช่วย คักแน่เนาะ
ครับ
เขาเอิ้นอีหยังออกซิเจน
ค่ะออกซิเจน
เตรียมหายใจเบิ่งเด้ออีนางราชาไปตรวจสอบไปไปที่ เตรียมรถเปิดดากรถไปเลย ผู้ใดบ่ไหวงัดเขางัดเขาหันเลย คันบ่รอดร้องเบิ่งแต่ว่าอีนางสมพรนี่คือสิรอดคือรอดอร่อยคัก
ครับ
เนาะหัวงองงนักเลงคือหยัง บ่แม่นแนวอื่นเลยให้ใช้กระโปรงก็คือสิใช้กะบ่ใช้กระโปรงแล้วพอเบิ่งท่งอยู่น่ะ มันใช่คือบางงานก็คือ บ้านมันสิไปตีไปขา โอ้ มาเป็นแบบผู้อังน้ำขุนถึงเนาะ
ครับ
ได้เมียนักเลง นี่ล่ะบางบาหารักเสียอีนางสมพรหาตีเขา ได้เอารถมาวัด
ไปเรียกตีหมู
ไปโรงเรียนก็ไปกวนเขาเด็กเก๋เร่เร่มันธรรมดานะหัวหลานรุ่นคู่พ่อนั่นน่ะ
ไป ไปเฮ็ดโรงทานบ่ได้อยู่ในซอยจักเที่ยปู
โอ้ นางละมันเป็นเจ้าทางละต้องถือดังเก่งจังหน่อย
ครับ
เด็กเก๋เร่มันต้องถูกทำโทษ หักแน่เนาะ ส่วนนักเรียนเด็กหญิงแก่นแว่นกับเด็กหญิงชาว ได้เอาตาหมากมาพอ หาเมืองเนาะ
ครับ
หาถวายมึงนั่นเด็กหญิงปัทมาค่ะมึง มาคักมาแน่ใช้หอยแบนใช้ตาค่ะใช้ตาสั่นได้ ทุกมึงเนี่ย ใช้ตาบางเงานะ
ครับ
เบิ่งก็กันเถอะ ไม่ว่า ใช้ตาสั่นแล้วว่าแล้วได้เด็กหญิงแกนกแกนแว่นหูหนวกพอ เมาย่างนึงโตเป็นตะปวดหัวกับคู่คู่ประจำท่าน ผู้ใดถือว่าเป็นคู่คู่กันเนาะ เดี๋ยวพอหาคู่คู่ดีกว่า เพราะว่าพอสิสอนบ่ไหวพอคือว่า
เอาเสียจน
โอ้ยเสียตัวมาคือไรวะ
เป็นลูกเสียป่ะปู่
คุณครูคือถึงมาลงพุ่งขัดเนาะว่ะ ที่หุมว่าละเชื่อ ถือว่าเอาพุ่งออกนั่นคือ นักเรียนทั้งหมด วันนี้ครูฝันได้09มันหักมั่งแม่แล้วมาเสียตัวเนาะ มาสอนนักเรียนเด้อบ่ได้ให้มาบอกเลยคนก็คือว่าจังซี่ล่ะ คือไรเนาะ
จ้าปู
เดี๋ยวสิปรึกษากันมาดู ว่าคุณครูจวนมาถึงมาได้บ่ สิใช้ครูได้บ่เนาะ วันนี้ครูไม่ว่างนะ ครูเพิ่งฝันได้คือว่านะ โอ้คือเป็นตาย่านเนาะครูก็ได้เนาะแต่ว่ามาเจอกับอีร่างสมพรเนาะโอ้จักมันเป็นหยัง หนวกหูกันยังวะ อ้าวมือนี่อ้าวมือนี่วันที่ห่างมันว่าอาหารแรงไม่เยอะว่ะ
ครับ มีปู่
จะเสียเอาไปงั้นหรอก กินแล้วบ่แล้วจักเทือ
ครับ
รำดีรำได้เนาะ
จ้าเหลือธรรมชาติ
อะไรนะ
FC จ้ะ
โอ้ของอีนางช้าชาขาแรก
FC นัชชา
FC มาแล้วร่วมถวายถ้านะปู่ตานะว่าสั่งว่า ให้จะเริ่มทุกผู้ทุกคนรำรำเรื่อยๆแล้วลูกแล้วห่างมือดีได้ทุกผู้ทุกคนมาแบบ
ครับผม
สำหรับอาหารแรกมือหนึ่งแล้วพอที่บอกไปมือถือว่า แกงเห็ดระโงกก็ได้กินเลย แกงเห็ดเผาะก็ได้กินเลย แกงหน่อหวายก็ได้กิน
อืมครับผม
ได้กินหมดทุกอย่างเลยนะ ว่าท่านได้กินแต่ปนกบ โอ้
คุณกบติปู
ปนกบ จะไปคือกบใช้หรอพ่อพระค่ะ
เดี๋ยวลูกไปซื้อให้ปู่กบ
ไปซื้อกบอยู่ต่างประเทศนะ
จ้า
เขาขายว่าแพงแล้วพอไปเบิ่งแล้วเขาคั่วไว้เรียบร้อยตายแล้วนะ
จ้า
ตายแล้วนะ
จ้า
คั่วไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเหมารถไปมันสิคุ้มค่าบ่ล่ะ เหมารถไปพ่ออย่างมันบ่คุ้ม พ่ออย่างมันบ่คุ้มมะคือนั่งกองกอง
ครับผม
อืมจ้าปู่
เอาหม้อกระไทยไปดีกว่าเนาะ
จ้าปู่เอามอเตอร์ไซค์ไป
เอาขั้นไหนเนาะเบิ่งกันแล้วของอีนางราชา เอาจังคือ
อืม
เอาแม่งกระไทยของอีนางราชาวะ
แม่งก็
อืม
เอาขั้นนี้ไปปะ
ใส่
59
อาหารแม่
59
เร็ว มาจับถือท่าน
5972
5972ติ
จ้า
มาจับถือท่านกันเพราะว่า
จำเจ้าของบ่ได้
มันเร็วหรือ
จ้าปู่
มันเร็วเนาะ มันไม่เวลาเหลือหน่อย
5972
ห้า
แค่ไปซื้อกบมากินคือไม่ต้องเอาข้างในไปหรอกเนาะ
เก้า
ครับ
เอาข้างของอีนางราชาไปจบข่าวแค่นี้ล่ะ
สอง โอ้ จบข่าวได้บ่ปูนี่
ครับ
จบข่าว
ครับ
เอาแค่นี้หมดยัง
นำข้าวจ้าปู่
ครับ
สันนำข่าวกันปู
ว่ามันจะให้ไปสักวันจังถัง อีนางหลังว่าผู้ขาฉันมือเด้อว่าค่ะ ข้าเบาจะเล่าอีพอฟังอาปากฟัง
ผู้เศร้าบ่ได้สันบ่ปู
ค่าหวย
จักมันคืออีหยัง
ค่าหวย
หัวหลายเนาะ จักนักเรียนแนวไหน ชอบจะปากคู่
เดี๋ยวยิ้มจะพาอันบักพร้าวสุไอ้สุโขทัยให้ซิมปูที่เพิ่นเอามาถวาย
อันนี้ไม่ทุกโคอุดรเนาะ
อันนี้สุโขอุดรครับ
อันนั้นทุกโคไทย ทุกโคอุดรกับแขกเมื่อกัน เนาะ
จ้าปู่
ครับ
อ่ะหายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่ไม้ทุกขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนรับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยเจริญเจริ
สาธุสาธุสาธ
ญ
สาธุ
ุ